กลัวไหมครับ กลัวไหม เป็นไงบ้างครับ ฟันใส
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ใช่ ปลอดภัยด้วย มะพร้าว นี่นะ เป็นไงครับกับการถอนฟันครั้งแรกครับ ถอนฟันครั้งแรกรู้สึกไงครับ
รู้สึกดี
ฟันใช้ไม่สวยครับ ฟันแท้ขึ้นแล้วแต่ฟันน้ำนมยัง กลัวไหมครับ กลัวไหม กลัวไหม รู้สึกกลัวไหมครับ ได้ครับ ไม่เปิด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  เป็นไงบ้างครับ นี่ฟันนะใจ
Oh my God!
ตัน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  หลักฐาน สองซี่จบสิ้นภารกิจแล้วนะครับจากการพาใช้มาถอนฟัน ฟันน้ำนมเพิ่งจะหลุดเป็นครั้งแรกครับเป็นไงบ้างครับ สองซี่นี่คือหลักฐานฟันน้ำนมของอาใจ ดูอาใจนะครับเป็นไงบ้างครับ ยิ้มหน่อย แต่ให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับว่าฟันน้ำนมหลุดครั้งแรก อ่ะปังนะ ยิ้มหน่อยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ